พามาดูบ้านแต่งครบพร้อมอยู่ ราคาพิเศษสุดๆเพียง สี่จุดเก้า ล้านบาท ที่นี่บรรยากาศดีๆจนไม่อยากไปไหนเลยค่ะ อยู่กับฟ้าพามเรียลตี้หัวหิน วันนี้ฟ้าไม่ได้อยู่รีสอร์ทที่ไหน แต่เราอยู่กันที่แถวโซนทับใต้อำเภอหัวหิน เป็นบ้านสวยคุมโทนพร้อมอยู่ ตกแต่งสไตล์นอร์ดิกประยุกต์ พาไปดูสนามหญ้าสวนสวยๆกันเลย ฟ้าว่าที่นี่สวยและตอบโจทย์มากๆ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นสระว่ายน้ำได้ เพิ่ม budget เพียง เจ็ดแสน บาทเท่านั้นเอง เป็นบ้านเดี่ยวขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ดิน เก้าสิบหกจุดยี่หก ตารางวา และสามารถจอดรถในร่มได้สองคัน เป็นบ้านใหม่เพิ่งสร้างเสร็จค่ะ แล้วก็ขอแวะมาหน้าบ้านแป๊บนะคะ ดีไซน์สวยน่ารักมากๆเลย ส่วนบริเวณใกล้ๆก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น มีตลาดนัดทับใต้ แล้วก็ห่างจากห้างบลูพอร์ตห้างมาร์เก็ตวิลเลจเพียง สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งเล่นชิลๆไว้สำหรับชมวิว สำหรับจิบกาแฟยามเช้าฟินๆค่ะ เข้ามานั่งตรงโซนนั่งเล่นสำหรับรับแขก วางโซฟานุ่มๆได้กว้างมากเลย พร้อมทีวีเขาวางระยะห่างระหว่างสายตาได้พอดีเลยค่ะ และพื้นที่ก็ยังเหลือๆอีกเพียบ ที่นี่เขาจัด layout ได้สวยมากเลยค่ะ กว้างขวางไม่อึดอัด พร้อม built-in วางทีวีขนาดใหญ่ให้แล้ว ไฮไลท์ของเขาก็คือห้องโถงที่โปร่งโล่งจริงๆ ด้านล่างมีสามห้องนอน อาจจะปรับสักห้องเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ แล้วก็มุมทานอาหาร มีโต๊ะทานอาหารสวยๆ ใช้แบรนด์คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์ พร้อมที่นั่งได้ถึงหกท่าน แบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจน แล้วก็ครัวเขามี built-in สวยๆ มีซิงค์ล้างจาน hood ดูดควัน แล้วก็เตาแก๊ส และยังแถมมูลี่ให้เรียบร้อยค่ะ ที่นี่เขามีมุมเก็บของทำให้ไม่เกะกะวางของได้เยอะเลยค่ะ มาดูห้องนอนแรกกันเลยค่ะ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ หรือจะเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน work from home ก็ได้ค่ะ ซึ่งมีขนาดกำลังพอดี และสามารถมองเห็นวิวภายนอกด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนที่สองนะคะ จะอยู่คนเดียวหรืออยู่สองคนก็อยู่สบายๆ เขามีเตียงฟูกนอนและตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำรวม เขาแถม rain shower ให้ด้วย และยังใส่ใจแยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้แล้ว แล้วก็ห้องนอน master ค่ะ มีเตียง king size มีหน้าต่างกว้าง ห้องโปร่งโล่ง เขามีตู้เสื้อผ้า built-in และมีห้องน้ำในตัวค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มี rain shower พร้อมสุขภัณฑ์ครบเซต มาชมชั้นสองกันเลยค่ะ นอกจากมีระเบียงกว้างๆ ชั้นสองยังเหมาะสำหรับปาร์ตี้ หรืออาจจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ น่าอยู่สุดๆเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นแค่ สามจุดเก้า ล้าน ส่วนใครอยากจะมีสระว่ายน้ำก็เพิ่มอีกแค่ เจ็ดแสน บาทเท่านั้น ชั้นลอยสำหรับเอาไว้พักผ่อนหรือสันทนาการ มีโซฟาขนาดใหญ่และโต๊ะสำหรับวางทีวี เขามีหน้าต่างเมื่อเปิดแล้วก็จะมีลมพัดเย็นสบายทั้งบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดแอร์เลย อยู่ได้ทั้งวันสบายๆเลย ใครกำลังหาบ้านสวยพร้อมอยู่ ลองมาดูที่นี่กัน ติดต่อเราพามเรลตี้หัวหินเลยนะคะ สวัสดีค่ะ